ครับขอเชิญเจ้าภาพถวายพระพุทธถวายพระไตร ซองปัจจัยทายทานที่แจกเมื่อกี้นะครับก็ขอเชิญทุกท่านได้ลุกไปเลยนะครับ ถวาย องค์หนึ่งถวายสองซองนะครับเดี๋ยวท่านจะส่ง ครับ ถวายข้างหน้าองค์ละสองซองนะครับเดี๋ยวท่านจะส่งข้างหลังจำพรรษาที่วัดตาพระยา เยอะมากนะครับฉะนั้นก็ขอกราบเรียนท่านใดมีจิตศรัทธาที่จะมาร่วมสามเณร
โทปนรโสยธามณิโช ติระโส ยะถา โย สุขี ที ขายุโก ภวะอภิวาทนาสิ สนิจังวุธา ปันติอายุวันโน สุขัง ภา ลังอายุวัฏโก ทิจยสวัสตวัสสะจายุจทิวสิทธิภวันตุเตภะสังฆา นุ ภาเว นัสทธาโส ทิ ภวันตุเต
ในเวลา 8:30 น.เราได้ตั้งขบวนที่วัดตาพระยา เดินทางผ่านช่อง บึงตะกวน เข้าไปที่วัดบึงตะกวนจังหวัดประเตียมันเจีย ของกัมพูชาซึ่งอยู่ตรงข้ามกับอำเภอตาพระยา ณที่แห่งนั้น เราได้ทอดผ้าป่าถวายพระไตรปิฎก2 ชุดเพื่อมอบให้แด่คณะสงฆ์กัมพูชา โดยจุดมุ่งหมายหลักเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่วิญญาณ ทหารไทยและทหารกัมพูชาที่เสียชีวิตจากการสู้รบกันในอดีต ให้ได้รับส่วนกุศลนี้แล้ว ได้พ้นจากความยากลำบาก
ได้พนมแสนอาม บทสี่ภาษาไทยเป็นสี่ มะยัง ภันเต ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณี
และพวกเราจะไม่ได้มาครั้งนี้ครั้งแรกครั้งเดียวเราจะมาอีกหลายๆครั้งเพื่อทำภารกิจให้เสร็จลุล่วงไปด้วยดีเพื่อพิทักษ์สัมพันธไมตรีระหว่างชาวพุทธสองประเทศให้ยั่งยืนสืบต่อไปให้ดีขึ้นเรื่อยๆเปลี่ยนสนามรบให้เป็นสนามการค้าตรงนี้นั้นเป็นสนามรบที่ดุเดือดมากเมื่อประมาณ30 ปีก่อนแต่ณวันนี้เป็นต้นไปจากวินาทีนี้เป็นต้นไปตรงนี้จะเป็นสนามการค้าโยมจำได้เลยจำคำพูดอาตมาไว้ตรงนี้จะเป็นสนามรบเป็นสนามการค้าที่เจริญรุ่งเรือง เป็นปราสาทโพธิบัณฑิตซึ่งเป็นข้าราชการที่มียศสูงสุด ในคณะของพวกเรา
สัมมาสัมพุทโธภควา ขอประทานโทษครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ครับ ยะเคภันเตสังโฆ ปฏิชานาตุ มยังพันเต เตปิตะกัง สุสัง เตปิตะกัง เตปิตะกัง สมัจจุสัสสะ ทานัสสะ อานิสังโส อัมหากันเจวะ นิพพานายะ สังวัตตตุ ตลอดกาลนานเทิน เทิน ต่อไปเป็นคำถวายสังฆทานนะครับ
สาธุ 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 ให้ถือว่าพระแก้วมรกตองค์นี้เป็นของพวกเรา ด้วยกัน โยมก็มาประเคนได้ ถือเป็นพิธีที่ดี ส่วนเงิน 1670 บาท ผู้การยกยกบาทถวายพระสงฆ์ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยธามะณีโชติระโสยธา สาสีเลสเนจังวันธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ
สภาวะตะกวา ตสะปะทาโสภโรกปยาเวราโสการายาเปวินาสันตุจเตจะสาสัตวาสาจะอายุจะจีวสติ วะวันตุเต
อยู่ไหนมาพบหน่อย นี่ทำน้อยด้วยนะหมดแล้วหมดไปได้
<laughs>